สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมย์ก็จะมาเปิดชุดที่เมย์ไปซื้อมาจากใน Shopee นะคะ ทั้งหมดเนี่ยหลายชุดมากจริงๆเมย์เป็นคนที่ซื้อเสื้อผ้าถูกนะคะทุกคนก็ จะมารีวิวกันค่ะว่าเมย์ได้อะไรมาบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็แบบตัวละ100อะไรอย่างงี้ ทุกตัวซื้อเองนะคะ no sponsor ค่ะ แบบเลือกเองกับมือนะทุกคน เดี๋ยวจะมาดูกันว่าร้านไหนปัง มากันที่ร้านแรกเลยนะ ร้าน Witty Girl ค่ะ จุดไทยแลนด์อยู่ใน Shopee นะคะ ร้านนี้ราคาถูกมาก คือจะบอกว่าซื้อมากี่ตัววะ 1 2 3 4 5 5 ตัวในราคา 700 บาทนะคะ แต่ว่ารอนานนิดนึงเพราะว่าพรีมาจากจีนนะคะ คนขายก็น่าจะเป็นคนจีนค่ะ แล้วก็เหมือนแบบชิปปิ้งมาจาก China นะคะ รอประมาณแบบอาทิตย์2อาทิตย์แต่ว่า คุณภาพทุกอย่างก็ คือเหมาะกับราคานะ เป็นชุดสายฝอที่แบบใส่ครั้งหนึ่งจำได้อะไรอย่างงี้ใส่ไม่ได้อีกใส่ไม่ได้อีก ตัวนี้นะคะ ตัวแรกราคานะคะ179 บาทค่ะทุกคนถามว่า detail การ cutting เนี่ยมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะ แล้วผ้ามันก็เหมือนแบบผ้าแบบ จะเรียกว่าผ้าอะไรดีวะแบบ ผ้าถูกๆอะทุกคนไม่ได้ cutting แบบละเอียดขนาดนอกจาก cutting ไม่ดีแล้วนะคะ ก็มันก็ไม่ค่อยยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ตัวเล็กนี่ขนาดเมย์ว่าไม่ตัวเล็กแล้วนะไม่ใส่แล้วยังแบบฟิตนิดนึงเนาะนี่ค่ะ แล้วก็แบบแอบเกือบขาดนะคะ ผ้าบางแบบบางประมาณหนึ่ง นี่ค่ะทุกคนมันก็ได้อยู่นะ สูง150ค่ะ ประมาณนี้ก็ได้เนาะ ก็คือไม่โปนะคะ ไม่โปเท่าไหร่ ก็ดีอยู่ แต่ว่าใส่บ่อยๆ อาจจะขาดได้นะคะ ตรงเนี้ย มาที่ตัวต่อไปนะคะ เดรสตัวนี้นะ ตรงสีเขียวนะคะ ก็คือเหมือน cutting เหมือนเดิมมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็คือใส่แล้วมันก็โลกจำดีอะไรเงี้ย แบบที่เห็นในแบบเทรนด์เนี่ยผ้ามันก็ประมาณเนี้ย เป็น180 บาทค่ะทุกคน ราคา 180 บาทนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูเนาะ โอเคนะคะ ก็เป็นเสื้อผ้าที่ไม่ค่อย practical เท่าไหร่นะ คือแบบมันใส่ยากอะใส่อีหยังอะใส่ยากแล้วก็เสี่ยงขาดมากเลยทุกคน เพราะมันบางมาก ก็คือใส่ได้แค่ไปแซบนะคะเนี่ย <laughs> นี่นะคะ แล้วตรงนี้มันก็จะแบบ โอเค มันรูดตรงนี้ได้ด้วยเนาะ ต่อมาค่ะ เป็นสีเขียวอันนี้นะคะ เป็นเสื้อนะทุกคน แล้วก็ผูกโบข้างหลังได้นะคะ เนี่ย มีผูกโบข้างหลังนะคะ ราคา 100 บาทนะคะ คือส่วนใหญ่เมย์ขอบอกเทคนิคตัวเองก่อน เมย์เป็นคนที่ไม่มีหน้าอก เพราะฉะนั้นเวลาเมย์เลือกเสื้อผ้าเนี่ย เมย์จะไม่เลือกเสื้อที่มันแบบเห็นร่องนม แล้วก็ไม่ค่อยมีนม เพราะฉะนั้นถ้าเวลาเมื่อไหร่ที่เมย์ใส่แบบพวกนั้นอะเมย์จะดูผอมมากเลยค่ะว่าช่วงบนเมย์จะเห็นกระดูกนะทั้งที่แบบตัวจริงๆอะมันสมส่วนแล้ว แต่ว่าข้างบนอะเมย์เป็นคนผอม เพราะฉะนั้นแบบเทคนิคการเลือกเสื้อผ้านะคะ ก็ควรจะเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะ ดูสรีระของตัวเองว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน ควรใส่เสื้อผ้าประมาณไหนนะคะ โอ้ my god นะคะทุกคน อันนี้นะคะ มันก็จะแบบ น้องคนนี้ก็แบบนี้ก็ได้เนาะ แบบนี้ หรือว่าแบบนี้ก็ได้นะคะ มาตัวต่อไปอ่ะ ตัวต่อไปกันดีกว่า เมย์ว่าอันนี้น่าจะใหญ่ไปสำหรับเมย์อ่ะ เขาเน้นนมไงคะ อะไรที่แบบเน้นนมก็คือเมย์จะใส่ไม่ได้ มันก็จะใหญ่นะคะ ก็คือน่าจะใส่ไม่ได้ เดี๋ยวเอาลองให้ดูนะ อันนี้ตัวนี้ราคา100 บาทนะคะทุกคน มาต่อที่น้องคนนี้นะคะ ก็อย่างที่เมย์บอกว่า ดูเหมือนไซส์จะเป็นไซส์เมย์แต่นมไม่ใช่ไซส์เมย์นะคะ ก็คือ <laughs> น้องแบบอย่างเงี้ยไม่ไหวอะเดี๋ยวคือจากดูจากที่รัดเอวนะ มันก็ยังใส่ได้ แต่ว่าดูจากนมแล้วนะคะ ก็คือเหลือที่เยอะมากเลยค่ะทุกคนเนี่ย มันต้องใหญ่แค่ไหนอะต้องใหญ่ประมาณนี้หรอ หรืออะไร ยังไงอะต้องใส่อย่างเงี้ยหรอ โอ้ บ้องมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่เน้นนมนะคะ เอ้ย พอไม่เน้นนมแล้วก็ดูจะตัวเล็กลงนะคะ เอ้ย ราคาตัวนี้นะคะ100 บาทค่ะทุกคน เนี่ยเห็นป่ะ มันไม่เห็นร่องนมเมย์ก็จะใส่ได้ โอเคค่ะ มาต่อที่น้องคนนี้นะคะ ก็คือ เกือบดีนะ เกือบดีนะ แต่ว่าเราไม่มีนมอ่ะ มันไม่มีเนินนมให้แบบอย่างเงี้ย เข้าใจปะ ก็ ดีมั้ง แต่น้องก็สวยดีนะคะ ร้านต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคน อันนี้ซื้อมาจาก Shopee ค่ะ ประมาณ200 กว่าบาท กางเกงยีนนะคะ ของร้าน เฮงเฮงสโตร์นะคะ Shopee ค่ะ สีม่วง ว้าว น้องก็สวยนะ แพ็กเกจแบบชู5กิโลนะคะ 5กิโลชู เดี๋ยวไปลองใส่มาให้ดูดีกว่า อ๋อ ไม่รู้แล้วว่าทำไมชุดเมื่อกี้ไม่เหมาะ แต่ว่าชุดนี้เหมาะนะคะทุกคน คือเสื้อสายฝออาจจะต้องใส่เอวสูงนิดนึง ก็จะดูผอมลงอะไรอย่างนี้ อันนี้โอเคว่ะ อันนี้ร้านนี้แนะนำเลยนะ สวยมาก แต่ว่าอาจจะต้องไปตัดขากางเกงนะคะ เพราะมันยาวมากเลยทุกคน ดูดิ ไม่สูง150นะคะ สวยค่ะ ร้านต่อไปนะคะ เป็นร้านใน IG นะคะทุกคน ชื่อร้านว่า Barbie Rich นะคะ เป็นกางเกงขาม้านะ เมย์อะใฝ่ฝันจะใส่มานานแล้ว แต่ก็กลัวอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนตัวเตี้ยนะคะ ก็กลัวว่าแบบมันจะลากพื้นอะไรอย่างเงี้ย แต่อาจจะต้องเอาไปตัด เขาบอกว่าตัดแล้วไม่เสียทรง แต่เมย์ก็ไม่รู้นะ ซื้อมา2สีค่ะ เป็นสีดำนะคะ กับสียีนนะคะ ทุกคน ตัวละ370นะ เหมือนจะ370 แล้วก็2ตัวส่งฟรีนะคะ มาที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นตัวยีนนะคะ เป็นยีนขาม้า เขาบอกว่าเป็นทรงแบบอะไรวะ บอสตันจีนนะคะ เป็นทรงบอสตันจีนนะคะ เดี๋ยวไปใส่ให้ดูเนาะ คือตัวกระดุมมาเป็น2นะคะ อย่างนี้ ถามว่าคือทรงนี้ก็จะไม่เหมือนทรงเมื่อกี้นี้เพราะทรงเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นเหมือนเอวสูงใช่ปะคะแล้วก็เป็นเหมือนแบบเอวสูงค่ะก็แบบยาวอันนี้จะเป็นแบบ skinny นิดนึงแล้วก็ค่อยมาปล่อยขาข้างล่างนะไม่ว่าถ้าเกิดไม่ใส่แบบโอ้ <laughs> กางเกงซิปหล่นเพราะว่าไม่ได้ติดกระดุม เดี๋ยวแป๊บนึงจัดระเบียบร่างกายแป๊บ กางเกงซิปหล่น ถ้าเมย์ใส่ไม่ว่าถ้าเมย์ใส่รองเท้าส้นสูงนะคะมันก็จะดูปังมากจริงๆ มาที่ตัวนี้นะคะก็เป็นตัวกางเกงอันนี้จะเป็นผ้ายืดเป็นผ้ายืดยืดนะคะไม่มีกระดุมค่ะข้างหลังเป็นแบบใส่ยางยืดนะคะ ตัวนี้นะคะน้องคนนี้นะน่ารักมากนะก็แบบก็สวยอีกแบบแต่ว่าถ้าถามว่า detail อันไหนดีกว่าก็อาจจะต้องเป็นตัวเมื่อกี้เนาะ ก็จะแบบ รัดกว่านะคะ อันนี้ก็จะดูเพรียวกว่าด้วย แบบสมมุติเป็นส้นสูงสมมุตินะคะ ต่อมานะคะเอาเป็นร้านนี้ละกันร้านแอนนาลีเซ่นะคะทุกคนก็ตัวเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่ามี2แบบนะคะเดี๋ยวลองให้ดูนะ น้องคนนี้นะคะ มี2สีเดี๋ยว เท่าไหร่นะ690เอ้ยใช่ป่าวะร้านนี้ไม่ได้มีจากจีนนะคะร้านนี้เป็นของเกาหลีเนาะทุกคนถ้าถามว่าถึงว่าถ้าถามถึงเนื้อผ้านะคะก็ มันก็จะหนากว่านะแบบคุณภาพดีกว่า นี่ค่ะทุกคน detail ก็จริงๆมันดีนะแบบ ผ้ามันดีนะคะแล้วก็ คอก็จะเป็นคอเต่า สวยแอบแซบ มีสองสี เหมือนเดิมค่ะข้างหลังก็จะแบบน่ารักแซ่บๆนะคะ ใส่อันนี้เราจะดูสูงกว่าเนาะแบบดูสวยกว่า มาที่น้องอีกคนนึงนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะไม่ค่อยโป๊เท่าไหร่ แล้วก็รัดที่พุงเป็นกระดุมไม่ต้องผูก มีสองสีนะคะทุกคนก็มีสีน้ำเงินกับสีเทาเย่อันนี้นะคะก็จะดูเรียบร้อยขึ้นมานิดนึง ข้างหลังเป็นกระดุมแบบเนี้ย แปะแปะแปะเนาะ คือจะบอกเลยว่าร้านเนี้ยคุณภาพดีกว่าทุกร้านที่ซื้อมาจริงๆ ร้านสุดท้ายนะคะ ร้าน High Beach นะคะ ตอนนั้นเมย์รีบมาก อันนี้ร้านนี้เมย์เหมือนแบบตอนนั้นที่ซื้อเพราะว่าจะไปต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ไม่มีชุดใส่นะ ก็เลยรีบมาก หาชุดไหนก็ได้ที่แบบส่งแก๊ปมาถึงเมย์ให้เร็วที่สุดนะคะ ก็ได้แบบร้านนี้มา High Beach นะคะ เป็นร้านที่ทุกคนถามหาถึงรีวนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูแอบใส่ยากนะทุกคน เพราะว่าตอนที่มันมาเนี่ยมันเป็นเชือกนะคะ แล้วมันก็ต้องมานั่งร้อยอย่างเงี้ย แล้วก็น้องก็ C2 จะถามว่าคุณภาพผ้าเป็นยังไงนะคะ ก็คือใส่ได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็โลกก็จำแล้วค่ะ ใส่ไปแซบก็ยังพอได้นะคะ อันนี้น้องคนนี้ก็จะจริงๆมันจะเป็นแบบ รัดอย่างนี้นะคะ เป็นแบบ คือร้านเนี้ยมัน ชุดตัวเนี้ยมันจะเหมือนเป็นคอเซ็ตนะคะ มันจะรัดเป็นโบตรงนี้นะ น้องคนสุดท้ายก็คือตัวนี้นะคะ เมย์ตอนแรกเมย์คาดหวังกับน้องคนนี้มากว่าจะได้ใส่ได้ตลอดตลอดอะไรเงี้ย เพราะมันไม่ได้โป๊ขนาดนั้นแล้วมันก็ดูธรรมดานะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเสื้อร้านนี้มัน แอบใหญ่เกินตัวเมย์นะคะ ก็คือไปดู น้องคนนี้ก็จะพังนิดนึงนะคะทุกคน <laughs> คือมันไม่เหมือนที่แบบ ของจริงอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปส่งแปะรูปของจริงให้ดูมันไม่เหมือนกัน <laughs> คือมันเหมือนเว้ย แต่ว่าคือเมย์ตัวเล็กไปอ่ะ ก็แนะนำว่าใครตัวเล็กก็อย่าลืมหาเสื้อตัวเล็กใส่แล้วเสื้อสายฝอเนี่ยก็ต้องเลือกดีๆ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะมีนมกันเนาะ เห็นว่ามันเหลือร่องตรงเนี้ยขนาดเนี้ย บ้ามาก จริง เหตุผลที่เมย์ซื้อเสื้อผ้าเยอะขนาดนี้นะคะ ก็เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เมย์ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าแล้วทีเนี้ยเมย์อะ ไปเที่ยวแล้วแบบ กระทันหันเมย์ไม่มีเสื้อผ้าแบบใส่ไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็เหมือนแบบรีบมากๆนะคะ ก็เลยหาร้านที่แบบสามารถส่งแก๊ปแล้วก็ราคาถูกแบบส่งได้ทันทีใน IG เอานะคะ แล้วพอแบบของมาถึงแล้วเมย์ก็แบบมันไม่เป็นตามที่แบบเมย์อยากจะได้เมย์ก็เลยรู้สึกว่าพอเมย์กลับมาจากต่างจังหวัดใช่ป่ะเมย์ก็เลยแบบช็อปกระจายเลยว่าฉันจะต้องแบบเตรียมพร้อมสำหรับการไปเที่ยวครั้งต่อไป ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่นะคะ ก็คืออาจจะได้ใส่อยู่บ้านเฉยๆนะคะทุกคน ก็คือน้องคนนี้แหละที่เมย์พูดถึงอ่ะก็คือน้องหลวมมากค่ะ จริงๆมันดีนะคะสำหรับคนที่แบบไซส์พอดีแต่ว่าเมย์ไซส์ไม่พอดีแล้วรู้สึก fail นิดนึงสำหรับเทคนิคการแบบแต่งตัวนะคะเมย์คิดว่าสำหรับสาวๆที่ตัวเล็กแบบนี้นะคือเมย์เป็นคนที่ตัวเตี้ยแล้วก็ตัวเล็กด้วย คือช่วงบนอาจจะเล็กแต่ช่วงล่างอาจจะใหญ่นะคะ เมย์แนะนำว่าให้ใส่คือเมย์เอาเป็นเมย์ไม่รู้เลยนะเนาะจริงๆควรใส่ยังไงแต่ว่าส่วนตัวเมย์จะเป็นคนที่เลือก ใส่เสื้อตัวเล็กค่ะแบบพวกเสื้อ crop เสื้อรัดๆนิดนึงเพราะว่าเป็นคนตัวเล็กนะมันก็จะเน้นช่วงบนแต่ว่าก็จะปิดช่วงหน้าอกเพราะว่าถ้าเปิดหน้าอกมากเกินไปก็จะกลายเป็นดูคนแบบเป็นผอมแบบกระดองกองแกงไม่มีนมใช่ไหมคะแต่ช่วงล่างนะคะไม่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใส่กางเกงขาสั้นค่ะแต่ว่าเมย์จะเลือกใส่พวกแบบกางเกงยีนหรือว่า กางเกงที่แบบรัดรูปนิดนึงเพราะว่ามันจะเน้นช่วงสะโพกของเมย์นะคะมันก็จะกลายเป็นเหมือนว่าตัวข้างบนก็จะเล็กใช่ไหมคะแล้วข้างล่างมันก็จะเน้นแบบความแบบS ของเราเนาะอันนี้คือแบบเป็นเทคนิคของตัวเมย์เองนะคะซึ่งแต่ละคนนะคะแบบ ก็จะมีสรีระที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกคนอ่ะต้องสังเกตตัวเองว่าตัวเองเหมาะกับแบบไหนเนาะ คือมันไม่ใช่ว่าเราหุ่นไม่ดีนะคะทุกคนแบบการแต่งตัวดีคือเราควรจะแบบเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะกับเรานะทุกคนเมย์ก็ไม่ได้เป็นคนนึงที่แบบรอดเกือบทุกชุดนะคะ อย่างชุดนี้หรือว่าชุดบางชุดที่แบบมันเน้นหน้าอกแบบเน้นหน้าอกมากเกินไปใส่แล้วก็จะแบบดูแบบ แห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนดูแบบไม่เต็มอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นแบบจริงๆเทคนิคเลือกเสื้อผ้าก็คือทุกคนต้องลองค่ะแล้วก็ลองจับจุดของตัวเองว่าตัวเองอะเหมาะกับเสื้อผ้าแบบไหนนะคะแล้วก็ซื้อประมาณนั้นไปนะคะทุกคนโอเคสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปประมาณนี้แบบมา haul shopping กับเมย์อะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าสายฝออะไรอย่างงี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ถ้าเกิดกดแชร์ด้วยก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรหรือว่าอยากคุยอะไรกับเมย์ก็คอมเมนต์ข้างล่างก็ได้นะแล้วเมย์ก็จะตอบให้นะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย